สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูป้าแต๋วจะเล่านิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งรักพ่อแม่นะคะ เห็นไหม เด็กๆ ต้องรักพ่อแม่ด้วย เห็นไหม กุ๋งกิ๋งตัวกลมยิ้มเก่ง สนุกครื้นเครง สดใสร่าเริง กุ๋งกิ๋งยิ้มฟ้างตาหยี น่ารักแสนดีหนักหนา ตื่นนอนตอนเช้า สดใส กุ๋งกิ๋งรีบไปอาบน้ำล้างหน้า แต่งตัวกินข้าวเองได้ ทำเองอ้ายๆ เสร็จทันเวลา หอมแก้มคุณพ่อแม่ทุกวัน รักกันหอมกันสุขสันต์หรรษา กอดพ่อกอดแม่ทุกวัน รักกันกอดกันอบอุ่นหนักหนา กุ๋งกิ๋งว่านอนสอนให้พ่อแม่ชื่นใจ ไม่ดุไม่ว่า กุ๋งกิ๋งไม่ดื้อออแอ พูดกับพ่อแม่ลงท้ายคะขา ตอนเย็นคุณพ่อเลิกงาน พอกลับถึงบ้านกุ๋งกิ๋งคอยท่า เตรียมน้ำไว้ให้ดื่มชื่นใจ นวดแขนนวดไหล่เหนื่อยไหมพ่อจ๋า วันหยุดช่วยแม่ทำงาน เช็ดโต๊ะกวาดบ้านเก็บจานพับผ้า ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยติดใบ พรวนดินถอนหญ้า กุ๋งกิ๋งป้อนแม่หนึ่งกำ ป้อนพ่อสองกำ อ้ำ อร่อยจริงหนา อิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจ พ่อแม่ลูกได้กินข้าวพร้อมหน้า แม่วิ่งไล่จับจั๊กจี้ กับกับกับ ฮีฮี พ่อเล่นเป็นม้า ฮ่าฮ่า หัวเราะเสียงดัง วิ่งเล่นด้วยกันสนุกเฮฮา ก่อนนอนกุ๋งกิ๋งยิ้มแต้ จุ๊บแก้มพ่อแม่แล้วนอนห่มผ้า พ่อเล่านิทานสนุกจัง กุ๋งกิ๋งชอบฟังนิทานหรรษา อ้อมกอดแม่แสนอบอุ่น แขนพ่อนอนหนุนสบายหนักหนา ครอบครัวกลมเกลียวรักใคร่ กุ๋งกิ๋งสุขใจ ลันลันลันลา เห็นไหม จบแล้วนิทานเรื่องกุ๋งกิ๋ง กุ๋งกิ๋งเป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วกุ๋งกิ๋งก็รักแม่ รักพ่อมากที่สุดในโลกเลย เด็กๆ รักพ่อแม่ไหมคะลูก ต้องรักเยอะๆ นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย